จบปัญหารถเหม็นอับน้ำหอมหมดไว เพราะนี่คือน้ำหอม AI ในรถยนต์ที่ใช้งานได้นานที่สุดในโลก ตัวนี้เป็นน้ำหอม AI อัจฉริยะที่สามารถพ่นเองได้ที่ทางแบรนด์ Blisstech เนี่ยได้นำเข้ามา ตัวนี้เนี่ยจะมีระบบ AI จับการทำงานของรถเรา เมื่อเราใช้รถหรือว่ารถสั่นเวลาที่เราขับรถ ตัวน้ำหอมก็จะเริ่มทำงานพ่นน้ำหอมออกมาเอง แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้รถแบบว่าจอดไว้ที่บ้านเฉยๆเนี่ยตัว AI ก็จะตัดการทำงานให้เราเองได้เลย หรือจะกดปิดก็ได้นะครับทำให้เราเนี่ยประหยัดค่าน้ำหอมได้เยอะมากๆนะครับ ไม่ต้องซื้อบ่อยๆ ใช้รถเมื่อไหร่ก็พ่นเองทำงานเองทันที และที่สำคัญรถเนี่ยหอมมากๆเลยนะครับ วิธีใช้เนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะครับทุกคนแค่เราเนี่ยใส่ขวดน้ำหอมเข้าไปนะครับ แล้วก็เสียบกับช่องแอร์แล้วก็กดเปิดเครื่อง แล้วก็เลือกโหมดได้เลย กดตรงนี้ได้เลยครับ ตัวนี้เนี่ยจะให้โหมดมาถึง 3 โหมดเลยนะครับ ไฟสีม่วงจะพ่นทุกๆ 10 วินาที ไฟสีฟ้าจะพ่นทุกๆ 90 วินาที ส่วนไฟสีเขียวจะพ่นทุกๆ 300 วินาที แล้วตัวพ่นน้ำหอมก็สามารถชาร์จแบตได้ โดยการชาร์จ 1 ครั้งใช้งานได้ตั้ง 45 วันพูดได้เลยว่านานมากๆ อันนี้เนี่ยคุ้มจริงๆ เขาแถมน้ำหอมมาให้ใช้งานถึง 3 กลิ่นเลย กลิ่นแรกเป็นกลิ่นฮิลตันที่ให้ feel เหมือนกับเราอยู่ในโรงแรม กลิ่นที่ 2 กลิ่น Ocean Blue เป็นกลิ่นหอมสบายๆ light ๆ เหมือนกับเราได้ผ่อนคลายไปเที่ยวทะเลเลยครับ และกลิ่นสุดท้ายเป็นกลิ่นโคโค่กลิ่นหอมยกระดับแบบมีสไตล์ มีตัวนี้ตัวเดียวเปลี่ยนได้หลายลุคหลายสไตล์มากเลยครับ แถมรสหอมมากๆเลยนะครับ ทั้งคุ้มค่าทั้งประหยัดขนาดนี้ อย่ามัวรอช้า ทาง Blisstech เขากำลังจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษ รีบสั่งกันเลยนะครับ